จอด จอด นี่ทำไม
มันกลัวครับ ไม้มันเป็นที่อุ้งทองอ่ะ
ไปขับรถเข้าเข้าที่ด่านไปคุยก่อน
ครับ
มันต้องกลัวมึงไม่มีความผิดอะไรมันจะกลัวทำไม เฮ้ยมึงทิ้งอะไร เฮ้ยจอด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  มึงทิ้งอะไร มึงทิ้งอะไร เห็นมันโยนทิ้งก็ดีกูว่ามันชะลอชะลอทำไมวะไม่เข้าสักที
นั่ง
เอาไปตรงหน้านู้นเลยเอาไว้หน้าหน้ารถหน้ารถ
เอากุญแจมา เอารถเข็นมารถเข็นมาในรถมีไหม
ผม นฤพลแสนดีผู้ช่วยป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเนาะวันนี้ออกมาปฏิบัติหน้าที่กับชุดเคลื่อนที่เร็วและร่วมบูรณาการร่วมกับกรมนจังหวัดแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทหารมทบสิบเจ็ดนะครับเนาะ มา
ใช่ไหม ไม่ใช่อะไรนะ
อ่ะใช่ไหม นี่ผมเขายอมรับนะ วันนี้ผมตั้งข้อหาพวกเขาสองคนเนาะ ทั้งผู้ชายทั้งทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษเพื่อจำหน่ายนะครับเนาะ